วันก่อนนะเจอเคสที่แบบว่า โอ๊ยทำไมเคสมาหาฉันมีแต่เคสยากๆเลยเธอแล้วแบบว่าฉันขอเคสที่ทำง่ายๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวนี้ทำไมแบบว่า เหมือนคนไข้อ่ะคิดว่าฉันน่ะสามารถทำได้ทุกเคสทุกแบบนะคะทั้งๆที่ความจริงฉันก็ไม่ใช่หมอเทวดาอะไรขนาดนั้นนะคะเคสที่เจอเนี่ยนะคะเป็นเคสที่แบบว่ามาไกลจากจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะเป็นเคสที่แบบว่าตอนแรกหมอคิดว่าฉันจะทำได้ไหมนะคะแต่ว่าพอทำเสร็จหมอก็ ภูมิใจที่ทำได้ขนาดนี้นะคะคนไข้เป็นเคสที่แบบหน้ากระดูกเลยเธอหน้ากระดูกเลยนะหน้ากระดูกเลยนะเป็นร่องใต้ตาอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบ เป็นร่องใต้ตาแบบนี้เป็นเส้นหน้าแก้มแบบนี้ค่ะแล้วข้างในก็จะเป็นถุงใต้ตาแบบปลิ้นๆนะเธอเป็นก้อนๆล็อกๆอ่ะแล้วก็แบบว่าตรงนี้เป็นเขียวๆนะเขียวๆดำๆและตรงนี้ก็เป็นร่องลึกๆนะและที่สำคัญคือมันมีก้อนไขมันตรงนี้เธอเขาเรียกว่าตัวมาล่ามาวนะตรงนี้นะคะเป็นก้อนไขมันบริเวณหน้าแก้มนะแล้วมันทั้ง และอีกเป็นสำคัญคือนอกจากอีร่องนี้อ่ะนะมันร่องมันลึกแล้วอ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าหนังเป็นแบบเหี่ยวๆย่นๆเธอนะ หนังเป็นเหี่ยวๆย่นๆนะ ซึ่งแบบว่าฉันดูแล้วแบบฉันคิดอยู่ในใจว่า ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยเธอทำไมเคสยากๆขนาดนี้จะไม่ทำให้ก็คนไข้ก็แบบว่าขับรถมาจากจังหวัดกาญจนบุรีอ่ะเธอแบบมาไกลมากอ่ะมาไกลมากฉันก็รู้สึกว่า นี่ฉันต้องทำเคสแบบนี้เหรอคะ นะ ทีนี้หมอก็มาจับดูคือเคสแบบนี้หมอต้องจับดูก่อนค่ะว่าอีที่มันพร่องอ่ะมันพร่องอยู่ชั้นไหนจับดูนะ หมอรู้สึกว่ามันพร่องบริเวณที่ไขมันชั้นลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้หมอจะต้องเน้นเติมไขมันชั้นลึกนะคะหมอเลยใช้แบบแข็งนะคะฟิลเลอร์แบบแข็งฉีดลึกเสริมกระดูกนะคะฉีดบริเวณไขมันชั้นลึกนะไขมันมี2ชั้นชั้นลึกและชั้นตื้นประเด็นสำคัญคือหมอที่ฉีดให้จะต้อง จับให้ได้ว่าชั้นที่มันบกพร่องอ่ะมันอยู่ชั้นไหนอยู่ไขมันชั้นบนหรือไขมันชั้นล่างนะคะหรือว่าเป็นปัญหาจากกระดูกทรุดเป็นส่วนใหญ่เคสนี้เนี่ยเกิดจากไขมันชั้นลึกนะที่มันพร่องคนไข้บอกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะฉันจับดูผิวของคนไข้นะผิวคนไข้จะมีความอุ่นๆอยู่ตลอดเวลานะคะแสดงว่าเป็นไปได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นคนที่มีระบบเผาผลาญของร่างกายดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ผอมนะหน้านี่กระดูกมาทั้งหน้าเลยค่ะหน้านี่เป็นกระดูกมาทั้งหน้าเลยนะคะฉันก็เปิดรูตรงนี้นะคะค่อยๆเซาะไปนะคะนะแล้วก็ค่อยๆเอาให้มันถูกชั้นอ่ะชั้นที่มันตรงไหนที่มันพร่องอ่ะค่อยๆใส่นะ ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดนะเคสนี้เนี่ยหมอเสริมไขมันที่มันพร่องนะข้างละ 1.5 ซีซีนะคะข้าง 1.5 ซีซีนะจากนั้นเนี่ยจะใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนเกลี่ยเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะพอเติมเสร็จเท่านั้นแหละเธอพอทำเสร็จเท่านั้นแหละนะ ฉันรู้สึกว่าภูมิใจมาก ฉันรู้สึกตัวเองว่า อุ้ยฉันทำได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เคสแบบนี้ ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะว่าเคสแบบนี้เนี่ยนะฉันจะสามารถทำได้คือเคสยากๆฉันก็ผ่านมาหมดแล้วนะแต่เคสนี้เนี่ยมันยากจริงๆนะคะ คนไข้ส่องกระจกเสร็จหลังทำเสร็จนะคนไข้ส่องกระจกคนไข้แบบว่า รู้สึกแบบคนไข้บอกว่าว้าวมากคนไข้บอกว่าอุ้ยหมอทำไมหมอแบบทำได้ขนาดนี้นะคะ เนี่ยพี่มาหาหมอเป็นคนแรกเลยเพราะว่าพี่เชื่อใจในหมอพี่มั่นใจว่าหมอต้องทำได้ ฉันเองก็ไม่ได้มั่นใจหรอกค่ะคนไข้มั่นใจในหมอค่ะ แต่หมอเองไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ เคสนี้มันดูยากเกินไปนะคะแต่โชคดีฉีดเสร็จแล้วมันได้ผลดีนะคะ พอทำใต้ตาหน้าแก้มเสร็จนะหมอก็เติมบริเวณขมับนะคะ ขมับก็ยากอะเธอเคสนี้น่ะ ฟีบทั้งหน้ากระดูกทั้งหน้าเลยค่ะ ต้องค่อยๆซอกค่อยๆวางค่ะ ยากมากก็ค่อยเกลี่ยนะคะ กลัวเลือดออกก็กลัวเลือดออกกลัวช้ำก็กลัวช้ำกลัวผิดชั้นก็กลัวผิดชั้น กลัวทำมาไม่สวยกลัวคนไข้ผิดหวังอีกก็กลัวผิดหวังค่ะ โชคดีทำขมับเสร็จขมับดูละมุนขึ้นหน้ายกขึ้นโหนกแก้มดูเล็กลงนะคะ เคสนี้เนี่ยฉันพูดตามตรงเลยนะฉันจำไม่ได้ว่าคนไข้อายุเท่าไหร่40กว่าหรือ50กว่านะคะ แต่ทำเสร็จคือ หน้าเด็กขึ้นดูดีขึ้นเหมือนคนละคนเลยนะคะ จากหน้าเป็นกระดูกนะกลายเป็นว่าหน้าดูมีความอบอิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่ฉันรู้สึกว่า มันเป็นการรักษาน่ะ มันไม่ใช่เพื่อความงามอย่างเดียวเคสนี้เป็นการรักษานะ เป็นการรักษาที่แบบว่าภูมิใจมากๆที่ทำได้นะคะ โชคดีที่ตัดสินใจฉีดให้คนไข้นะคะ ตอนแรก เกือบจะไล่คนไข้กลับกาญจนบุรีเหมือนกันค่ะ แต่โชคดีค่ะ รู้สึกว่าคนไข้มาไกลไงฉันก็ทำให้เต็มความสามารถของฉันนะคะ